คอนเสิร์ตวัฒนธรรมของเราครับจะพาคุณผู้ชมย้อนเวลากลับไปสู่วันวานแห่งความทรงจำร่วมกันนะครับ
ครับผมหัวข้อของคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดครั้งที่ 13 นี่คือ มนต์รักเพลงละคร เอาคำว่ามนต์รักก่อน ความรักมนต์รักเนี่ยมันเป็นรักมีหลายรูปแบบ รักสมหวังกับรักไม่สมหวัง แล้วคุณพันยืนอย่างเงี้ย
ครับ
ลองหันตรงๆผมดิ หันข้างดิ อันอย่างเงี้ยรักเขาข้างเดียว
อืมเป็นความรักข้างเดียวเพราะอยู่หันข้าง
เห็นไหม ถูกต้อง
นะฮะ
และอีกคำหนึ่งคือเพลงละคร
เพลงละครนะก็คือเรื่องราวของบทเพลงจากหนัง ละครทั้งจอแก้วจอเงินนะฮะสมัยก่อนยังไม่มีละครคุณธรรมทางมือถือนะ
ครับ เออใช่
ที่มาบอกว่าตัวเองเป็นประธานเป็นเจ้าของบริษัทยังไม่มีนะเมื่อก่อนยังไม่มี
เออ ใช่
เมื่อก่อนจะมีจอแก้วกับจอเงิน
จอแก้วเอ๊ะจอแก้วคือ
ทีวี
ดาราจากทีวี
โทรทัศน์นั่นเองเพราะเป็นหลอดแก้ว
จอแก้ว ถ้าดาราจากภาพยนตร์ก็ จอเงิน
เพราะสีของจอเป็นสีออกเงินเงินเขาเรียกว่าดาราจอเงินนะครับผม
ครับผม
วันนี้ทุกเรื่องราวครับความรักบทเพลงภาพยนตร์ละครการแสดงจะถูกร้อยเรียงเพื่อสร้างความสุขบนเวทีแห่งนี้ครับ
ครับเมื่อสักครู่นี้บทเพลง10 หมื่นครับขับร้องโดยน้องไหลอั้นกาดบัณฑิตฮะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องมนต์รักลูกทุ่ง
ครับผม
นะย้อนไปเมื่อ50 ปีนะคำว่า10 หมื่นเนี่ยคนแต่งเข้าใจแต่งนะเพลงนี้คือมัน100,000น่ะ
เข้าใจแต่ว่าเรียกเป็น10 หมื่นแทน
10 หมื่น50 ปีที่แล้ว10 หมื่นมันแพงมากๆฉะนั้นแล้ว
อืม
ไอ้ขาวเนี่ยจะไปขอทองกวาวแต่งงานเนี่ย พ่อทองกวาวเรียกค่าสินสอด10 หมื่นน่ะ เรียกเหมือนไม่ให้
อืมให้หาไม่ได้แหละ
หาไม่ได้ย้อนไปเมื่อ50 ปีแล้วผมจำได้นะยุคก่อนผมยังเป็นเด็กอยู่ทองบาทละ400
ทองบาทละ400ตอนนี้60,000กว่ามีใครเก็บไปตอน400ไหมฮะ โอ้ผมขอซื้อต่อสัก600ได้ไหมฮะ
น่ามี
<laughs> ผมเก็บไว้ด้วยเหรอฮะโอ้ดีจังเลยอ่ะ
เอาคนสมัยก่อน
เขาจะเก็บไว้นะเหมือนเป็นเครื่องประดับ
มันไม่น่าเป็นไปได้นะจากบาทละ400ทุกวันนี้60,000 กว่าเนี่ย
60,000 กว่าโอ้
มัน นะ
มีโอกาสนะอีก3ครั้งหน้าเป็นเกือบแสนได้นะทองคำต่อไปอนาคตนะ มีโอกาสเหมือนกัน เราจะซื้อทองคำบาทละ100,000ใครจะไปรู้พี่ในอนาคตอาจจะเกิดขึ้น
ในอนาคตมันอาจไม่มีค่าก็ได้
เอาเลย
มันไม่แน่ไม่รู้กันนะ
เดี๋ยวเขาก็เรียกไปขายกันหรอก
เออ
<laughs> เออ
นะ สมัยก่อนคือที่จำความได้นะ
ครับ
หนังเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะพระเอกก็คือไอ้ขาวแสดงโดยมิตรชัยบัญชา
รุ่นนั้นครับ
ทองกวาวก็แสดงโดยเพชรราชาวราช
ครับผม
เป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวที่ฉายนานที่สุดถึง6 เดือน
ในยุคนั้นนะฮะ
ในยุคนั้นครับผม้
โอ
ไปเป็นความรักของไอ้หนุ่มท้องไร่ท้องนาไอ้ขาวกับทองกวาวแต่มาถูกกีดกันด้วยชนชั้นทองกวาวเขาฐานะดี
อ่าไอ้เขาเป็นแค่ลูกชาวนาจนได้ใจเลยดิ
นะ ได้ใจพ่อทองก้อนเห็นไอ้ขาวเฮ้ยคนดีดีว่า
อืม
ทั้งคู่เลยตกลงปรงใจอยู่กินด้วยกัน
อืม ไอ้ข้าวกับพ่อทองก้อนเนี่ยนะ ไปแย่งลูกสาวได้ไงเรา ของทองกวาวเขาโอ้พ่อก็
เออ นะ
นะฮะเพลงต่อไปครับเราจะพาไปชมบรรยากาศของมนต์รักเพลงละคร3บทเพลงด้วยกันนะครับผม
เพลงแรกครับชื่อเพลงว่าลืมไม่ลงเพลงนี้แต่งขึ้นมาเพื่อแก้เพลงของแม่ผ่องศรีวรนุช แม่ผ่องศรีวรนุชร้องเพลงชื่อว่าเพลงไหนว่าไม่ลืม
ครับผม
ไหนว่าไม่ลื
อันนี้แม่ผ่องศรีร้องไว้
ม สุรพลเลยแต่งแก้เพลงนี้ชื่อเพลงว่าลืมไม่ลง
สักหน่อยไหมฮะโชว์คุณผู้ชมสักนิดนึงได้ไหม
โอ้ แต่พันพูดก่อนนะ ถามเนื้อไปเร็วผมจับกำเนื้อไม่ได้
ลืมไม่ลงครับคุณครูสุรพลสมบัติเจริญนะฮะได้ประพันธ์ไว้วันนี้คุณเท่งเถิดเทิงจะร้องให้พวกเราได้ฟังกันเต็มๆนะฮะตอนนี้คงจะพร้อมแล้ว
สักท่
กับบทเพลงนี้เอาท่อนหนึ่งสักท่อนเดียวพอครับคุณผู้ชมครับลืมไม่ลงครับ
อนเดียวพอ
เชิญครับ
ไม่ ลืม ลืมไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม อ้าวลืมที่จริง
ไม่ต่อยสักหน่อยเหรอ
ลืม เอาให้คนที่ไม่ลืมมาร้องดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวให้นักร้องของเราร้องให้ลืมไม่ลงเพลงแรกครับเพลงที่ 2กลิ่นโคลนสาบควายครับเป็นผลงานของคุณครูไพบูลย์บุตรขันครับบันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อปี
ครับ
2496 เพลงนี้คุณครูไพบูลย์เขียนบอกให้เรารู้ว่าชีวิตของชาวนานั้นเป็นอย่างไรลำบากขนาดไหนเพราะครูไพบูลย์ก็เป็นลูกชาวนาเหมือนกัน
ครับ
ก็จะมีเรื่องราวของการอย่าดูถูกดูหมิ่นชาวนาที่เป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับซึ่งเพลงนี้ก็นำมาประกอบละครหลายเรื่องเพราะได้บรรยากาศของท้องทุ่งนากลิ่นโคลนสาบควายนะครับ
ครับผมเพลงที่3ครับเพลงนี้นะ intro ขึ้นมาทุกคนรู้แล้วเพลงอะไร แต่แต่ แต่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 
โอ้
ฝนเดือน 6ครับผมบันทึกเสียงเมื่อปี
ครับ
2511
ครับผม
ครับผม3บทเพลงนี้ครับเพลงแรกลืมไม่ลงขับร้องโดยน้องแบงค์เฉลิมรัตน์เพลงที่2กลิ่นโคลนสาบควายขับร้องโดยน้องโบ๊ทปรัชญาเพลงที่3ฝนเดือน6ขับร้องโดยน้องลีโออาทิตย์3บทเพลงนี้เชิญทุกท่านสดับรับชมณบัดนี้เลยครับ
ไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนชั่วเดือนและปี ไม่ลืมรักเราที่เคยฝากฝังไม่ลืมความหลังเมื่อครั้งก่อนนี้ กี่เดือนกี่ปีฉันก็ไม่ลืม ขอเพียงแต่เธออย่าเผลอลืมก่อน ส่วนฉันแน่นอนไม่เคยจะลืม กันตายไม่คลายจากกัน ตราบสิ้นชีวันฉัน จะไม่ลืม อย่าดูหมิ่น ชาวนาเหมือนดังตาสี เอาผืนนาเป็นที่ พำนักพักพิงร่างกาย ชีวิตเอ้ยไม่เคยสบาย ฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตาย ไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อรินหยด หลั่งลงรกแผ่นดินไทย อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา เมื่อชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิต